มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จัดงานปฐมนิเทศต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับภายในงานได้รับเกียรติจากอาจารย์จิรศักดิ์ ชุมวรานนท์รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร กล่าวต้อนรับนักศึกษา เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับนักศึกษาชั้นปีหนึ่งทุกคน
ถ่ายรูปมาส่ง แชทมาเลยนะครับ
ในนามของมหาวิทยาลัย
หรือว่าจะติดต่อส่วนตัวก็ได้นะครับทุกที่มีรหัสหลังบัตรนะครับ
ขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัย
คิว อาร์โค้ดไม่ว่าจะเป็นไลน์เฟซนะครับติดต่อได้หมดเลยนะครับ
และขอให้นักศึกษานั้น มีความ ตั้งอกตั้งใจ
อ่ะ
ในการศึกษาเพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้า
พี่ๆรัฐศาสตร์หน่อยยกมือหน่อย
และขอให้เป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยครับ
รัฐศาสตร์
งานนี้นอกจากมีคณาจารย์มาร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่กันแล้ว ยังมีพี่ๆองค์กรนักศึกษาและสภานักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม และต้อนรับน้องๆในปีนี้อีกด้วย
ชื่อชาวนนท์เจียมใจครับชื่อเล่นชื่อชาวครับอยู่สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับชั้นปีที่สี่ ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ
อ่าพี่ชื่อแนทนะคะนางสาวนิสากรภูศรีนะคะ สาขารัฐศาสตร์นะคะปีสอง เป็นตำแหน่งผู้ช่วยรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตังเมนะคะ อยู่คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครูสาขาฟิสิกส์ค่ะ ชั้นปีที่สามตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อแมนนะครับเศรษฐพงษ์เจริญนะฮะนะครับรัฐศาสตร์ปีสี่ครับเป็นที่ปรึกษาประธานสภาครับ
การดำเนินกิจกรรมขององค์การบริหารนักศึกษาสโมสรนักศึกษานะครับ แล้วก็ชมรมต่างๆนะครับ ให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็ ควบคุมดูแลนะครับ การจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ลงไปช่วยด้วยนะครับ เราจะไม่ดูแลอย่างเดียวนะฮะเราจะให้ความคิดเห็นนะฮะ ต่างๆนะครับ เพื่อให้สอดสอดคล้องกับน้องๆที่สุดนะครับ ให้น้องๆยอมรับกิจกรรมนั้นเข้าร่วมกิจกรรมนั้นให้เยอะที่สุดนะครับ
หลังจากไปฟังพี่ๆพูดกันไปแล้ว เรายังมีคุณตำรวจใจดีที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรับน้องกฎข้อห้ามต่างๆและบทลงโทษในการฝ่าฝืนพิธีการในการรับน้องอีกด้วย
ผมร้อยตำรวจโทวีรพัฒน์ศรีเข้มนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสนบางเขนนะฮะก็รู้สึกยินดีนะครับ นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาพบกันนะครับอันไหนที่ทำได้อันไหนที่ทำไม่ได้ นะครับถ้าผิดกฎหมายเราจะทำยังไงนะครับมันจะมีขั้นตอนการปฏิบัติของมันอยู่หลายหลายครั้งที่มีการรับน้อง มีอุบัติเหตุอันตรายสาหัส เป็นอันตรายถึงขนาดเสียชีวิตจึงเป็น กฎหมายรับน้องว่าปกติก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไปว้าใน หนองคลองบึงนะเอาอย่างสมมติกรณีนี้ เอาดำผุดดำโผล่ไปสักสองรอบ แล้วน้ำอันนี้ถูกกลั่นกรองด้วยธรรมชาติ ขี้โคลนขี้เลนรากหญ้าทั้ง ยาฆ่าหญ้าอะไรหรือเปล่ารู้อะไรที่มันอยู่เป็นสิ่งสกปรกมากมาย คนที่มีแผล เชื้อโรคเข้าแผลติดในกระแสเลือดอันตรายนะครับ
พร้อมทั้งยังมีอาจารย์แนะแนวในการขอทุน หรือขอข้อมูลต่างๆของมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วเราไปฟังน้องๆพูดถึงงานในวันนี้กันดีกว่าครับ
ด้านแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบริการให้คำปรึกษานะครับแนะแนวนะครับ อันนี้พี่นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับ ก็จะดูแลตรงนี้นะครับ โดยตรงนะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะครับสำหรับผู้ที่มีเขาเรียกว่าในเรื่องของปัญหาเรื่องการปรับตัวในเรื่องของเพื่อนร่วมชั้นเรียน
ก็ สนุกดีค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็รู้จักกับเพื่อนใหม่อีกเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีเพื่อนที่ไม่ได้รู้จักด้วยค่ะ ก็น่าจะได้รู้จักกันตอนตรวจสุขภาพด้วยค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกกฎระเบียบของทางมหาลัยอะค่ะ แล้วก็ไหนจากการกู้ยืมหรือว่าการพวกทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกครับได้เจอเพื่อนเยอะแยะเลยเป็นวันแรกด้วยครับได้ทำความรู้จักกับพวกเพื่อนๆในคณะได้หลายเรื่องครับได้ทั้งการระเบียบการรับน้องได้ทั้งเรื่องการเรื่องทุนเรื่องการใช้ระเบียบในมออะไรอย่างเงี้ยครับได้ได้หลายเรื่องเหมือนกันครับ
ก็สนุกดีค่ะ ก็มีสาระได้สาระรุ่นพี่ก็โอเคให้คำแนะนำที่ดีค่ะ
สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก ถ้ามันได้ประโยชน์มากหนูก็ชอบค่ะ แต่ถ้ามันรุนแรงไปก็ไม่มีใครชอบอยู่ดี
ช่วงนี้ก็เป็นเดือนแห่งการต้อนรับนักศึกษาใหม่ ก็ขอให้น้องๆเฟรชชี่ทุกคนตั้งใจเรียน และเข้ามาอยู่ในรั้วกาสลองอย่างมีความสุขกันทุกคน และอย่าลืมรับน้องอย่างสร้างสรรค์กันนะครับ